กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Among Us นะครับ อืม โอเค อืมอืมอืมมาเลย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย สีเขียว สีเขียว อืม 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 โอ้โห เข้าเกมเลยเข้าเกม
One semester later.
เกมเลย อืม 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 อ่ะไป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 เฮ้ยสุดท้ายสุดท้าย อืม อืม ฮึบวาว ฮึบวาว อืม ฮึบ นี่ ว้าวว้าว อืม เออ เออ นี่ ว้าวด้วย ว้าว เปิดว้าว เปิดว้าวเปิดได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอืม อืม เปิดว้าวฟวก อืม เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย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 อย่ามาฆ่ากู นี่ ว้าว อืม นี่นี่ อ่า เฮ้ย อ่า <laughs> ไข่ค้าวะเนี่ย อืม อืม คอระ ไข่ ขอละครังเลย หาไม่เจอเลย อ่าเนี่ยเจอแล้ว ใครฆ่า อ่ะ อืม โอ้โห มาเร็วเร็ว
Two thousand years later.
โอ้โห อ้าวเต็มสองเฮ้ยสีแดงเฮ้ยไม่ใช่เออสีส้มเต็ม เยี่ยมดีมากศูนย์ impostor ชนะแล้วฮ่าฮ่า ชนะแล้วอืม โอเค โอ้โห ขอไปด้วยนะครับอ้าว อ้าว ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ อ้าว นี่มีคนตายมีคนตาย มีคนตาย ใคร อ้าว ใครฆ่า ใคร ฆ่า อย่างนั้นนี่เลย ไม่มีคน อืม อืมอืมอืม อืม อืมแปลกๆเอ้ย อ่ะ เฮ้ย แพ้ได้ยังไงวะเนี่ย โอเค อืม โอ้โห อืม ว้าว เฮ้ยสีขาวไปหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่ฆ่าเว้ย เอาล่ะจะได้เป็นผี อืม นี่ ฮึบจะเชิบนี่ไง แล้วก็อีก quest ก็เยอะ ฮะ เฮ้ย ไปเล่น ออกเกมแป๊บนึงเหรอ เฮ้ยคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้ว โอเค สิบถึงสิบ ฮะ อ้าว ใครปิดไฟ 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 ฮะ ใครปิดไฟ ใครปิดไฟ ใครปิดไฟเกซ่อมไฟ ซ่อมไฟก่อน อ้าว เฮ้ย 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 ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆ อย่าปิดมั่ว จะปิดไฟปิดเปิด อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อย่ามั่วมั่วดิ อย่ามั่วซั่ว เฮ้ย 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 อ้าว อ้าว เฮ้ย
พัสดุมาแล้วเด้อฝ่ายมาส่งดิ
โอ้โห
เออเอออะไรล่ะ
เอาละ
อิหยังล่ะ อะไรน่ะ
อ้าว อ้าว เฮ้ย กูไม่ซ้อม ไอ้พวก อ้าว เฮ้ย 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 กดมั่วมั่วซั่วซั่ว เอ้ย น่าเบื่อ อ่า โอ้โห อ่า เย่เฮ้อ ชนะแล้วนะครับคุณผู้ชมชนะรอบที่สองแล้วนะครับใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ